ครับก็วันนี้ก็เป็นงานสวดอภิธรรมคุณแม่ครับคืนที่เจ็ดนะครับก็ผ่านมาเจ็ดวันแล้วก็ความจริงแล้วก่อนอื่นที่อยากจะแบบพูดเลยนะครับก็เลยอยากอยาก,อยากจะขอบคุณน,นะครับเอ,อแขกผู้มีเกียรติท,ทุกท่านนะครับที่มาที่งานแบบขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่ามันก็เป็นความจริงอยากจะบอกว่าผมเดินไปบอกแม่ทุกวันว่าแบบโอ้โหแม่คนมา ส่งแม่เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราดีใจแทนแม่มากๆเลยอะไรเงี้ยขอบคุณขอบคุณท้ณมากจริงๆครับที่มาส่งคุณแม่คือไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณที่สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับที่แบบไม่ได้มาเป็นแค่สื่อมวลชนแต่ว่ามาช่วยงานด้วยอยู่กับพวกเราทุกๆคืนเลยจนจบงานนะครับขอบคุณมากมากเลยครับครับแล้วก็จริงๆอ่ะผมขอบคุณไปถึงหลายหลายคนที่เขาอาจจะไม่ได้มาอะไรเงี้ยครับในโซเชียลเนาะเวลามี่ผมไป ไปอ่านข่าวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออหลายๆคนเขาก็เขาก็เป็นกําลังใจให้กักผมนะแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกําลังใจให้ครอบครัวเราอยากจะบอกว่าพวกเราได้อาจจะไม่ได้มีเวลาอ่านมากนะครับแต่ก็มีคนส่งมาให้เยอะแล้วก็ได้อ่านบ้างนะครับก็เห็นคนคอมเมนต์เยอะมากๆเลยเอ,อ่อเห็นถึงความรักที่มีให้กับแม่นะครับแล้วก็วันใหม่ด้วยนะครับเป็นห่วงวันใหม่กันค่อนข้างเยอะมากอันนี้พวกเราแบบ รู้สึกขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณมากมากเลยจริงๆครับได้ก็ความจริงหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบเ,เหมือนกับหลายๆคนอาจจะตกใจเพราะว่าเ,เหมือนไม่มีใครเคยทราบมาก่อนเลยว่าคุณแม่ไม่สบายนะครับแต่ว่าความจริงแล้วว่าแม่ไม่สบายมาก็หปีแล้วนะครับผมก็ด้วยอาการของโรคมะเร็งนะครับผมก็เป็นมะเร็งที่ไตนะครับเสร็จแล้วก็ อ,อ,อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าก็มีช่วงของเฟสที่ว่าโรคมีการควบคุมให้อยู่ได้กับ,บมีช่วงที่เริ่มลุกลามบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ทั้งหมดที่เป็นมาจนถึงตอนนี้ก็6ปีครับผมแต่ว่าช่วงช่วงสุดท้ายของของคุณแม่นะครับผมก็ท่านก็มีบุญนะครับคุณแม่ก็แบบ จากไปอย่างสงบนะครับผมไม่ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานครับได้คุยได้คุยอะไรอ๋อจริงๆเอาจริงๆอ่ะมันแอบตุบปักนิดหนึ่งนะครับก็เลยไม่ได้มีการคุยเป็นแบบจาิลจักษณะเท่าไหร่แต่ว่าช่วงไทยไทยก็อาจจะมีได้คุยกันเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับว่า เอออะไรยังไงแบบเขาจะฝากอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นการคุยกันผ่านไม่ได้เรียกกันมานั่งคุยอะไรเงี้ยจะได้คุยกันคนละทีสามารถกว่าเช่นมาถึงว่าสบอยคุยของเขาผมมาคุยของผมเวลานั่งอยู่ด้วยกันจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าไม่ได้มีการคุยกันแบบเรียกมาพร้อมหน้าอะไรเงี้ยไม่ได้มีเรื่องนี้มันแอบพูดยากนิหนึ่งครับคือหมายถึงว่ามันก็ต้องอธิบายคือที่พัดบอกปรับปรับเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าปรัปรับขนาดนั้นหรอกแต่คือหมายถึงว่า ช่วงที่คุณแม่อ่ะสุดช่วงสุดท้ายช่วงท้ายๆของคุณแม่เนี่ยคุณแม่มาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งหมดสามเดือนนะครับทีเนี้ยคือถามว่ามันยากตรงนี้ครับคือก่อนหน้านี้คือมันก็มีเรียกว่าอะไรครับมีทรายมีสัญญาณที่ไม่ว่าจะเป็นจากทางคุณหมอหรือว่าอาการหรือว่าตัวอาการเองก็ดีที่มันคล้ายๆจะบ่งชี้ว่าคุณแม่จะมีเวลาเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราว่า ด้วยความที่เราอ่ะอาจจะด้วยแบบเราก็ไม่ได้อยากจะมานั่งถามแม่ว่าแบบเรามาสั่งลากันนะนูน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับใจนึงก็รู้แต่อีกใจนึงเราก็อยากให้เขาอ่ะอยู่ไปนานาใช่อยู่กับเราให้ได้นานที่สุดเพราะน,นานแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแบบมานั่งสั่งลากันเป็นกิจจานาดเหมือนที่พัดบอกนอะครับแต่ว่าอย่างถ้าตัวผมเองเนี่ยคือ ผมเองก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับแม่แบบแตบบ่ไม่ได้เป็นกิจลากษะเช่นเออช่นก่อนที่แม่จะเข้าโรงพยาบาลช่วงสามเดือนสุดท้ายเนี่ยก็นั่งกันโต๊ะกินข้าวก็ก็คุยกันครับแบบคุยกันเหมือนแม่ลูกคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนทําจริงแม่เขาก็สู้นะแต่ว่าถามว่าท่านก็ทําใจแล้วก็ปล่อยวางได้ไหมท่านก็ทําใจแล้วก็ปล่อยวางได้อย่างเช่นแม่เขาก็จะเคยจะพูดว่าแบบเออถ้าเป็นแต่ก่อนแม่ก็คงแบบ มีห่วงมากกว่าน,นี้แต่ว่าแบบตอนเนี้ยเขาก็เห็นว่าเนี่ยสามคนน่ะก็ดูแลตัวเองได้ดูแลวันใหม่ได้ถามว่าเขาหมดห่วงไหมเนี่ยเขาก็หมดห่วงและ้ะนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีสิ่งที่แบบเสียดายแท่ว่าแบบเออเขาเสียดายว่าไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับพวกเราให้ได้มากกว่านี้แค่นั้นเองได้ ก็จะเป็นลักษณะกาครพูดพวกนี้ครับอะไรที่แบบเป็นแบบไม่ได้เป็นกิจจานารอืออืม,อมใชคค่คือเราอย่างที่ผมบอก,กนเนาะไม่อยากมาแบบพูดอะไรเป็นกิจจานามันจะกลายเป็นว่าแบบรู้สึกว่ามันมันเหมือน,น,นแบบกําลังจะบอกลาเออไม่ไม่อยากให้ไม่อยากให้เขาเสียกําลังใจด้วยเพราะเราก็ให้กาลังใจเขาตลอดว่าแบบสู้นะแม่เออถ้าแม่สู้อ่ะโกบอยอ่ะสู้ แม่จะรักษาจะแบบค่าใช้จ่ายอะไรยังไงอ่ะถ้าแม่สู้อ่ะเขบอยสู้อะไรอย่างเงี้ยอ,อ๋อจริงๆสําหรับวันใหม่ก็จริงๆวันใหม่เนี่ยเขาก็พอจะรับรู้นะครับถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าพวกผมก็คิดว่าเราอยากให้น้องเออ ไม่อยากให้วันหนึ่งที่แบบมันเกิดเหตุสุดปากแล้วน้องตกใจอะไรอย่างี้ครับเราก็เลยพยายามจะอธิบายกับเขาให้เขาเข้าใจถึงสถานการณ์ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแต่เราอาจจะไม่ได้แจ้งตรงๆไม่ถึงไม่ได้ใช่เราไม่ได้พูดให้แบบไม่ได้บอกเขาตรงๆนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามจะบอกอ้อมๆให้เขาเข้าใจที่สุดแหละถึงสถานการณ์ครับแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กอะครับเขาเขาก็เขาฟังแหละเขาก็เข้าใจแต่ว่า ภาพเรากับภาพเขามันไม่เหมือนกันสำหรับเด็กนะครับใช่ใช่น้อยเราน้อยเขาอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันใช่ใช่คือ,คอทุกคนเห็นวันใหม่บอกว่าคือเอาจริงๆวันใหม่เขาโตไวแต่ว่าความจริงเขาเยังเป็นเด็กอยู่เลยอ,อะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าตัวเขาโตแต่ว่าข้างในเขายังเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยถามว่าถ้าลงดีเทลเล็กๆเราก็มีการบอกน้องคือน้องเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่าแม่ไม่สบายใช่ไหมแบบไปกลับโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆเพราะแม่ปกติน้องนอนกับแม่ใช่ไหม ทีนี้เขาเห็นอยู่แล้วแหละแต่เขาก็จะรู้แค่ว่าแม่ไม่สบายแต่ว่าดีกีแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาไม่เคยทราบเพราะว่าเขาเป็นเด็กอะเราก็ไม่อยากไปบอกเขาแต่ว่าอย่างที่พัดบอกอะเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าวันหนึ่งแบบเกิดปุบปรับขึ้นมาเขามาตกใจทีเดียวเขาจะรับไม่ไหวรเราก็เคยมีการแบบค่อยๆบอกเขาอย่างเช่นเนี่ยตอนที่แม่เริ่มเข้าโรงพยาบาลเมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็มานั่งบอกเขาแล้วว่าวันมาตอนนี้คุณแม่เขาว่าแบบ ไม่ค่อยสบายนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออถ้าตอนเนี้ยแบบวันใหม่อ่ะก็ต้องอหยียดดูคุณแม่นะ <c oughs> คุณแม่เขาไม่สบายเยอะและ้วแบบเราก็ไม่พวกเฮียความจริงไม่อยากมาบอกอย่างนี้หรอกแต่ว่าก็อยากให้วันใหม่อ่ะแบบถ้ามีอะไรอยากจะบอกแม่ก็บอกเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหมือนเวลาคุณแม่เขาไม่ได้เหลือเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีพูดไปอย่างนี้เพราะว่าคืออยากให้เขารู้ทิ้งแต่ทิ้งทินใช่ครับ จนจนคาจริงแล้วอะ่ะจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดช่วงที่เราสามคนนะใจ่ว่าสามคนหมายถึงว่าบอยหนองพัดเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงวิกฤตก็แล้วกันหลายๆครั้งที่เราต้องมานั่งตัดสินใจกันแบบนั่งคุยกันว่าเราจะเราจะแบบไปทางไหนกันต่อเออแบบช่วยแม่ไปทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คุยกันว่าเราจะหาทางที่ดีที่สุดให้แม่อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีช่วงท้ายๆที่มันเป็นสัญญาณมากๆแล้วว่าแม่จะมีเวลาอีกไม่นานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่บอกกันใหม่อีกว่าที่เคยบอกกันใหม่อ่ะมันเหลือน้อยจริงๆแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอ่ะถามว่าเขาอ่ะเสียใจไหมเขาเสียใจนะเขาร้องไห้เขาร้องไห้นะแต่ว่าพอวันที่มันเกิดจริงๆอ่ะเขาก็รับไม่ได้อยู่ดีเขา่ะเข้าใจว่าที่เราพูดว่าอีกไม่นาน,น่ะเขาก็ยังคิดว่าอีกหลายเดือนอย่างเงี้ยเื่องด้วยความเป็นเด็กอะไร ใช่เครื่องคำจริงแล้วอย่างที่พี่ๆทุกคนเห็นวันใหม่วันแรกอะ่ะเขาจะเหมือนกับร้องไห้ก็เยอะแหละผมว่า,<ม>เ,ขาเขาตกใจใช่ใช่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าโอเคเขาอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นอแต่พอมาอยู่ในสถานการณ์จริงนะครับมันมันมากกว่ามันมากความรู้สึกมันมากกว่านั้นละกันใช่เขาก็เลยอาจจะแบบควบคุมไม่ได้บวกกับหลายๆคนหลายๆคนก็ด้วยความที่เป็นห่วงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับบางที พอเข้ามาโอะใช่เขาก็ยิง่งเขาจะกลายเป็นแบบถูกเ,เ,เรียกความรู้สึกเดิมขึ้นมาอีกพขาเิ่<ห>ผมถามเขาว่าแบบผมถามเขานะผมถามเขาว่าแบบหลังจากผ่านมาแล้วหลายวันนะว่าแบบวันนั้นทําไมร้องไห้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่เคยเจอความเสียใจแบบนี้เขาพูดคำนี้เขาบอกว่าแบบเขาพูดกับผมคํานึงมันก็มันก็อิ펙ผมมากเหมือนกันเขาแบบเออทำไมมันเสียใจขนาดนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าแบบไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาก็แข็งเข้มแข็งเยอะครับอขอบคุณคำจริงผมวนะ่าต้องขอบคุณแขกทุกคนที่มางานพี่นักข่าวด้วยที่แบบอยู่เป็นห่วเ<อ>งเขาผู้สึกวมันใหม่แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเล่นมันใหม่ให้กำลังใจมันใหม่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เขาก็เข้มแข็งมากอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเช้าเขายังเมื่อคืนกับเมื่อเช้าเขายังมาพูดเล่นอยู่เลยว่าแบบอะไรนะเรื่องเรื่องว่าแบบวันแรกแบบทําไมนะอ๋อว่าว่าว่าวันแรกแบบเหมือนแบบ ล้งต,ตัวไม่ทันบอกว่าภาพ่กอกไปกลายเป็นแบบว่าร้องไห้โฮเออใช่เขายังมาพูดทํานองก็แบบพลาดและพลาดและอะไรประมาณน,นี้เออก็ยังเพิ<ะ>่มควาพลาดว่าแบบว่ามีภาพออกมา,าอะไรอย่างเงี้ยจริงจริงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็ไม่ไม่ได้คิดนะครับว่า <c oughs> ว่าจะเป็นแบบนี้หมถึงว่า <c oughs> เรา เราเห็นหลายๆคนแบบในคอมเมนต์หรืออะไรทุกคนจะพูดว่าใจหายหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ผมเดินไปข้างนอกบางทีเดินเจอคนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเดินเข้ามาแสดงความเสียใจกับเราแล้วเขาก็บอกว่าโอ้เนี่ยเขาตกใจมากเขาร้องไห้เลยอะไรใช่ใช่เราก็รู้สึกว่าเออแม่เราอ่ะมีผลต่อบนแบบจำนวนมากแล้วก็ผิใจแล้วก็จริงๆก็ ดีใจที่ออแม่มีคนรักเยอะอคใช่ใช่มีคนแม่มีคนรักเยอะจริงๆแบบอาจจะเป็นเพราะว่าทุกๆคนได้เคยดูแม่เลี้ยงวันใหม่ผ่านออนไลน์ด้วยเนาะได้แต่เด็กๆอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนแม่ของตัวเองด้วยอ,อย่างที่พัดพูดเลยแบบผมมาพูดกันเองก็แบบดีใจมากๆที่แบบเห็นแม่คนรักแม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย คือผมใช้คําว่าแทบทุกคนเลยที่แบบพอรู้ข่าวแม่ที่แบบรู้จักอ่ะโทรมาทุกคนแบบร้องไห้แบบร้องไห้มากๆเลยอ่ะจนเรารู้สึกว่าแบบเขาเสียใจกับการจากไปของแม่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนรักแม่มากๆไม่ใช่แค่คนที่มางานแต่หมายถึงผมหมายถึงในในโลกโซเชียลด้วยนะหมายถึงว่าแบบทุกๆคนเลยความจริงแล้ว,วถ้าเกิดทุกคนเห็นในวันแรกอ่ะเก้าอี้เราไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่า เราไม่ได้คิดว่าคนจะมาเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันหลังๆเราก็ต้องแบบไปเราก็ปเชาเกาอีีมาเพิ่มเพราะว่าเห็นว่าคนมาเยอะมากๆก็ขอบคุณมา,มากๆจริงๆแบบขอบคุณแทนแม่นะครับผมผมแบบผมเชื่อว่าแม่จะต้องแบบดีใจมากๆ <c oughs> ผมบอกแม่ทุกวันว่าแม่คนมาเยอะมากเลยอย่างเงี้ยดีใจแทนแม่มากๆะ <c oughs> อะไรยเงี้ยครับครับก็ พรุ่งนี้ก็จะมีบรญชภรกิา,ค,าค,คุณแม่นะครับ <c oughs> ก็ความจริงแล้วผมจะเคลื่อนออคุณแม่นะครับจากสาราไปที่เมนสองนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุนี่แหละครับก็รับเริ่มเริ่มเคลื่อนประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถ้าใครที่สะดวกมาจะมาร่วมงานก็ไปพบกันได้ที่เมนสองได้เลยนะครับ <c oughs> ตอนประมาณเที่ยงครับเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งได้นะครับพิธีการจะเริ่มประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผมแล้วก็ ส่วนเรื่องของการลอยอังคารก็เราจะไปลอยกันก็คือวันถัดไปวันอาทิตย์นะครับจริงๆผมก็เรื่องนี้ก็บอกได้ผมไม่ติดคือผมจะพาพาคุณแม่ไปลอยที่พัทยานะครับไปลอยไปที่เดียวกับคุณพ่อครับผมให้ให้ท่านได้อยู่ด้วยกันครับมีอะไร หนักเลยนะถ้าพูดได้จะหนักเลยนะจริงๆก็ถ้าอยากจะบอกแม่ครับว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าสิ่งที่เออ่อแม่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้พวกผมเพราะว่าผากลัวว่าถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่พวกผมจะลำบากเขาถึงพยายามทำ ทุกอย่างทำระตูทำอะไรของเขาอะไรเงี้ยเออซึ่งสิ่งเหล่านั้นอนะโอเคพวกผมก็ขอบคุณในสิ่งที่แม่ทำให้มากมากแต่นะต้องแต่ที่มันคือช่วงที่คุณแม่ป่วยช่วงหลังๆอะไรเงี้ยครับผมว่าสิ่งที่แม่สร้างไว้ให้พี่นจริงๆเคือพี่น้อง ที่พวกเราอ่ะออโอเคเมื่อผมมาจริงๆก็อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะหรอกในเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นบ้านผู้ชายเนาะก็มันก็จะไม่คุยเรื่องส่วนตัวกันเยอะแต่พอพอมาเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเหมือนแบบต้องมารวมตัวกันเพื่อตัดสินใจนะมันก็ทําให้เราได้คุยกันเยอะขึ้นบางอย่างในเรื่องที่บางั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าพูด เราก็กล้าพูดมากขึ้นอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เรารู้ว่าเออนะวันที่แม่ไม่อยู่อ่ะเราเราจะมีพี่น้องที่เรายอยู่กับเราอะไรเงี้ยเออ,อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดเลยที่แม่ทิ้งไว้ให้ความจริงแล้วคือที่พัทบอกว่าไม่ได้ไม่ได้สนิทอะคือพัท ัดน์มีนิ่งหมายถึงว่าพวกเราคือาึ่งถามว่าในบ้านนะสนิทไหมสนิทแต่แค่เป็นพี่น้องที่แบบพอเป็นผู้ชายด้วยกันก็จะไม่เล่าเรื่องส่วนตัวเอาง่ายๆ่ายเช่นอย่างที่พี่ทุกคนเคยรู้ว่าใเริ่มจีบใครก็ไม่มาเล่ากันนะเอาอย่างเงี้แบบรู้จากข่าวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไปกินข้าวใช้เวลาอยู่ในบ้านกินข้าวโต๊ะเดียวกันคุยเล่นกันเรื่องบ้าบอาพมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าความรักในครอบครัวถ้าถามผมอ่ะผมก็มั่นใจว่าไม่แพ้บ้านใครคือ น,นเป็นความผมผมกล้าพูดว่าเป็นความภูมิใจของแม่นะครับคือแม่ไม่เคยพูดกับพวกผมหรอกแต่ว่าแม่มักจะพูดกับญาติญาติแล้วก็เพื่อนๆว่าเขาอะภูมิใจมากที่ลูกๆในบ้านอะสามัคคีแล้วก็รักกันนะครับก็กถ็ถ้าถามว่าผมอยากพูดอะไรกับแม่นะครับคือ ผมว่าถ้าทำรับผมแล้วไม่ต้องพูดอะไรอะแม่เขารู้หมดเลยว่าว่าผมะรู้สึกยังไงกับเขาเขารู้ว่าสาหรับผมะแม่คือทุกอย่างของผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะบอกแม่เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเคยบอกว่าเขาไม่เป็นห่วงแล้วเนี่ยผมว่า สุดท้ายด้วยความเป็นเขาอะเขาก็มีวความยังเป็นห่วงผมอยากจะบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นซึ่งอันนี้ผมดีใจที่ผมเคยบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเพราะว่าผมมันจะดูแลน้องๆเองไม่ว่าวันหนึ่งต่างคนก็ต่างไปมีครอบครัวผมก็จะดูแลไม่ทิ้งกันแน่นอนทางน้อกพัดแล้วก็วันใหม่ครับก็ก็เ,เป็นอะไรที่ผมผม ผมว่าแม่เขาคงสบายใจในเรื่องนี้ได้ส่วนถ้าแม่จะเป็นห่วงก็คงมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งคือยังไม่สร้างบ้านกันทีใช่ใช่ใช่แต่ก็คืออย่างที่บอกอะแม่เขาจัดการไว้ให้ทุกอย่างหมดแล้วอะครับคือที่เขาแบบเล่นสร้างสตูอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนที่เขาป่วยอะผมอยากจะบอกพี่พี่ทุกคนกัแบบผมอยากจะอวดแล้วกันถึงแม่ผมว่าที่พี่พี่ทุกคนเห็นสตูที่แบบสตูที่ไปถ่ายงานกันที่ขึ้นมา หนึ่งหลังสองหลังสามหลังเนี่ยแม่สร้างตอนแม่ไม่สบายทั้งหมดคือต่อให้เขาไม่สบายอ่ะเขาก็ไปปีนเขาอี้ฉาบปูนอยู่แบบอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องบอกว่าแม่ลงมาอะไรอย่างเงี้ยไม่สบายอยู่ถ้าผู้คําเนี้ยเขาก็จะไม่รู้นะเขาก็จะแบบหุดหงิดผมบอกว่าไว้เว้ยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งจริงๆอ่ะแม่เขายังทำโปรเจกต์หนึ่งใช่ใช่ใช่เขายังบอกเขายังบอกผมเลยว่า แบบเหมือนคำน้องว่าเสียดายความพิเศษใช่ใช่ใช่ก็ยังมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่แม่เขาทำ้างไว้ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องมาสารต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมครับก็ก็ถ้าสุดท้ายถ้าจะพูดอะไรถึงแม่ผมก็อยากจะบอกว่าผมหน่องแล้วก็พัดแล้วก็วันใหม่ก็แบบภูมิใจมากมาภูมิใจที่ผมได้เกิดเป็นลูกแม่มากๆ ผมพูดแทนน้องๆได้เลยครับทั้งน้องพัดแ,แล้วก็วัน <ๆ S 1> ใหม่ครับราคาของครับทนรคาเท่าไหรับาคา